ไปแล้วนะครับ ท่านผู้ทรงเกียรติจะได้เห็นภาพทั้งหมดว่าการแก้ปัญหาของประเทศนะครับ เราจะต้องวางกรอบการแก้ไว้อย่างไร เราจะใส่โครงการอะไรเข้าไปเนี่ยเราจะต้องมีทิศทางก่อน เราจะต้องมีทิศทางก่อนกำหนดเป็นนโยบายก่อน นโยบายนั้นอ่านและเข้าใจดีมากพอที่เราจะกำหนดเป็นโครงการได้ท่านผมขออนุญาตเชิญชวนท่านนะครับ ว่าปัญหาประเทศไทยเนี่ยสั้นๆนิดเดียว เศรษฐกิจเติบโตต่ำ ห้าปีที่ผ่านมาจะเรียกว่าศูนย์ก็ได้ถ้านับช่วงโควิดถ้านับไม่ไม่นับช่วงโควิดก็ หนึ่งจุดเก้า ก็อย่างที่ที่เรียนนะครับว่าปีนี้หลายคนก็พยากรณ์สองห้าหกเจ็ดเนี่ย สองจุดสี่ คือโตขึ้นมานิดนึงหลายคนบอกว่าต่ำกว่าศักยภาพ ทีนี้ผมก็อยากบอกว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่ดี แต่ศักยภาพที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางอยู่บนโลกใบนี้อยู่ใน location ที่เหมาะสม มีภูมิอากาศที่ดีมีดินที่ดีมีเหมาะทั้งทุกอย่างเหมาะที่เราจะ สร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ มีวัฒนธรรมที่ดีเหมาะที่คนจะมาอยากมาท่องเที่ยวนะครับมีสายอย่างนั้นแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ศักยภาพตรงนั้นก็จะอ่อนด้อยไป นะครับเราจะมาอ้างอยู่ว่าประเทศไทยมีความเข้มแข็งทางเศรษฐภาพต่อไปไม่ได้ผมอยากจะให้เห็นว่านี่คือข้อเท็จจริงนะครับท่านวันนี้ถ้าเรามาดูนโยบายอันนี้เนี่ยครับผมก็อยากจะบอกว่า หลักๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามถ้าท่านจะขึ้นมาแก้ปัญหาของประเทศนะครับผมเชื่อว่าน่าจะคิดในแนวทางที่ใกล้เคียงกัน อันที่หนึ่งท่านก็คงต้องดูว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับเศรษฐกิจไม่ดีตามมาซึ่งอะไรซึ่งผมพูดอะไรหลายหนแล้วสิ่งที่สะท้อนได้ชัดเจนเลยครับก็คือหนี้เยอะ ประชาชนหนี้เยอะพูดง่ายๆอย่างนั้นก็ได้ครับ ร้านค้าขนาดเล็กหรือ เอส เอ็ม อี หนี้เยอะ เป็น เอ็น พี แอล ขนาดกลางขนาดใหญ่ยังไม่เป็น ถ้าไม่ทำอะไรเดี๋ยวก็เป็นครับ มันก็จะค่อยๆลามขึ้นไปเพราะฉะนั้นเราก็เรามาลองคิดดูข้อที่สอง เวลามันเกิดอะไรซึ่งผมอยากจะเรียกว่าไม่ตัดสินแล้วครับว่าเรียกวิกฤตไม่วิกฤตในเพลิงของผมแล้วผมถือว่าเป็นวิกฤต ฉะนั้นเวลาเราแก้อะไรในวิกฤตเนี่ยผมก็อยากยกตัวอย่างเปรียบเทียบเมื่อปี สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือที่เรียกว่าต้มยำกุ้ง วิกฤตครั้งนั้นเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ผมถามแล้วครับว่าใครที่เข้ามาใน สองห้าสี่ศูนย์ และใน สองห้าสี่หนึ่ง เนี่ย ท่านเข้ามาแก้ไขปัญหาท่านลองเข้าไปดูสิครับว่าถ้าท่านไปยืนณเวลาขนาดนั้นก็จะมีคนบ่นว่าทำไมไม่แก้ปัญหาเมื่อไหร่จะแก้เสียทีผมอยากจะเรียนแล้วครับเวลาการจะแก้ไขปัญหาเนี่ยมันช่วยเวลาต้องเข้าไป แก้ไข ต้องไปฟื้นฟูก่อนนะครับฟื้นฟูให้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะสร้างมัน แต่ขณะเดียวกันนะครับถ้าเราคิดไปแล้วว่าเราฟื้นฟูมันไปแล้วเราก็เดาไปข้างหน้าเราก็สามารถจะวางแผน นะครับสร้างมันได้ตั้งแต่วันนี้เพราะฉะนั้นผมอยากจะเรียนว่ารัฐบาลนี้วันนี้ต้องตัดสินใจครับเวลารอไม่ได้ เราก็จะใช้ พีเรียดของการฟื้นฟูและการสร้างเสริมสร้าง มันขึ้นมาใหม่พร้อมๆกันโดยมองดังต่อไปนี้ ก็อย่างที่เรียนนะครับมาตรการสั้นผมก็คงไม่พูดมากแล้วครับเรื่องการแก้หนี้ ท่านเห็นว่าแก้หนี้ไม่ได้สักทีแต่ผมอยากจะให้ตัวเลขสักสองสามตัวนะครับตัวเลขมันอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ผมอยากจะบอกว่า ตัวเลขนี้ ท่านยังไม่สามารถแก้ให้มันลงมาได้แน่นอนอันนี้ผมต้องพูดความจริงจนกระทั่งระดับของเศรษฐกิจมีการกระเตื้องและสร้างความมั่นใจได้ ข้อที่สองนะครับ เรื่องนี้การแก้ปัญหาเรื่องนี้เนี่ยนะท่านจะพบว่าหลายๆอย่างเนี่ยถึงแม้จะเป็น เอ็น พี แอล แต่หลายสั่งได้รับการปรับโครงสร้างหนี้อยู่ในระดับที่พอใจอันวันนี้ก็คือเพื่อง่ายจากการที่มีหนี้และถูกทวงวันนี้การทวงน่าจะน้อยลงนิดหนึ่งยกเว้นบางกลุ่มเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นผมก็อยากจะเรียนว่าในเรื่องของของหนี้เนี่ยวันนี้สิ่งที่เราจะทำต่อไปเราได้ทำทางภาครัฐแล้วตัวเลขที่เห็นชัดเจนนะครับ เวลาหนี้ไม่สามารถชำระได้เนี่ยอยู่ที่เก้าสิบแต่มีตัวเลขตัวหนึ่งซึ่งคนไม่เคยพูดถึงคือตัวเลขที่จะเพิ่มให้หนี้ไม่สามารถชำระได้จากเก้าสิบไปเป็นเก้าสิบห้า จริงๆแล้วเรามีหนี้ส่วนที่เขาเรียกว่าต้องพึงระวังภาษาอังกฤษเขาเรียก special mention ทุกๆสถาบันการเงินจะใส่ตัวเลขนี้ถ้าเราไม่แก้ไข ตัวนี้จะขึ้นมาเป็นเก้าสิบห้าแน่นอนแต่ผมอยากจะเรียนนะครับว่าในหลายเดือนนี้ได้มอนิเตอร์แล้วถึงแม้ว่าตัว เอ็น พี แอล เนี่ยจะอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ Special Mention หรือคือตัวที่จะมาหนุนให้ไปเป็นเก้าสิบห้าเนี่ยวันนี้เริ่มหยุดละ และเริ่มติดลบละ ก็แปลว่าไอ้สิ่งที่ที่ทำท่าจะแย่เนี่ยเข้าไปเพราะอะไรครับเพราะเราได้เข้าไปทำในอย่างบริษัทสถาบันการเงินภาครัฐนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อยู่อาศัยให้ท่านสามารถมายืดได้ไม่ต้องเป็น เอ็น พี แอล มายืดหนี้ได้ถึงอายุแปดสิบมายืดได้ที่ถึงอายุแปดสิบห้าดอกเบี้ยเนี่ยไม่ต้องจ่ายก็ได้หนึ่งปีแรกเงื่อนไขผ่อนปรนสิ่งต่างๆที่ไปก่อนขั้นต่อไป ถ้าท่านจะทำทำทำกับสถาบันการเงินของภาคเอกชนนะครับแน่นอนครับเขาแต่ละคนก็ไม่ใช่เป็นภาครัฐวิธีคิดก็จะต่างกันท่านสิ่งที่เราทำค่านี้จะปล่อยให้เขาแก้ไขโดยข้างเดียวโดยวิธีภาครัฐไม่ได้เพราะนั้นรัฐจะต้องมีมาตรการด้วยนะครับว่าเราจะเข้าไปเป็นหนึ่งในผู้แก้ไขอย่างไรประกอบกับนโยบายของธนาคารประเทศไทยและคุยกับภาคแบงค์นะครับเพื่อจะดึงเอาหนี้เสียมาไว้ข้างนอกด้วยการใส่ความพยายามของทั้งสามฝ่ายเข้าไปอยู่ในระหว่างการคุยกันนะครับเมื่อทุกอย่างเอามากองไว้ข้างนอกถึงแม้หนี้จะไม่ลดแต่คนที่เป็นหนี้จะหายใจได้บ้าง เพื่อจะมองไปถึงอนาคตข้างหน้าผมก็อยากจะขอพักนะครับอันที่สองถ้าท่านเป็นใครที่มาดูแลประเทศท่านบอกนอกจากจะแก้หนี้แล้วอยากจะให้ลดรายจ่ายนะ ถึงแม้ว่าภาครวมแล้วค่าเงินเฟ้อบ้านเราจะต่ำวันนี้ผมอยากจะเรียนนะครับปีนี้ณบัดนี้ยังไม่ถึงจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย ดูค่าจุดหนึ่งดูดีนะครับดูเหมือนว่าสินค้าจะไม่แพงมากแต่ต้องคิดนะครับค่าเงินเฟ้อที่ต่ำเกินไปนี้จะมีผลอีกข้างหนึ่งครับ ในประเทศมีสองภาคครับคือภาคหนึ่งคือผู้บริโภคอยากได้ของถูกอีกภาคหนึ่งคือผู้ผลิตก็อยากได้ของไม่ถูกเกินไปนักถ้าท่านของถูกเกินไปอีกภาคหนึ่งก็จะแย่ดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่ภาค เอส เอ็ม แอล เราวันนี้ภาคผู้ผลิตเนี่ยก็ขายของไม่ค่อยได้เพราะของถูกเกินไปหรือเปล่า นะครับมันอาจจะไม่ไม่ไม่ถูกในสายตาประชาชนแต่ถูกและเมื่อเทียบกับอัตราส่วนที่ชาวโลกดูอยู่คือจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าเรื่องการลดรายจ่ายพอถ้าเราเขียนว่าเราจะลดรายจ่ายเนี่ยเดี๋ยวมันจะนำไปซึ่งโปรเจกต์เยอะแยะเลยครับรายจ่ายประชาชนมีอะไร เอาตัวใหญ่เลยตัวที่หนึ่งพลังงาน ซึ่งนำไปซึ่ง utility หรือการใช้ไฟฟ้าตัวที่สองคือการโดยสารประจำวันโดยเฉพาะของคนกรุงเทพผมอยากจะยกตัวอย่างพอเห็นเขียนนโยบายอย่างนี้ไปปั๊บเราก็คิดได้ทันทีจะลดค่าพลังงานยังไงผมอยากจะเรียนท่านครับ ไม่มีใครแก้ไขค่าราคาพลังงานลดลงได้ เพราะราคาพลังงานเนี่ยของบ้านเราเนี่ยเรานำเข้า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ในเชิงของน้ำมัน และเรานำเข้ามากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นทั้งหมดเลย ใครจะแก้ให้ลดลงได้ล่ะครับ ท่านจะแก้ได้อย่างเดียวเท่านั้นคือไม่เก็บภาษีเลย ซึ่งแต่ไม่ได้โครงสร้างบ้านเราวันนี้นะงบเราติดลบอยู่ถ้าท่านไม่เก็บภาษีเลยท่านจะหายไปอีกเกือบสามแสนล้าน นั้นที่ท่านติดลบอยู่แปดแสนก็เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง สามแสนคือ หนึ่งจุดห้า ของ จี ดี พี แค่สองปีเท่านั้นไม่ต้องแล้วครับปีหน้านะท่านจะเห็นตัวเลขหนี้สาธารณะขึ้นเกินเจ็ดสิบเท่านั้นอันนั้นไม่ได้เราต้องยึดไปก่อนแต่วิธีที่จะทำเรื่องพลังงานเนี่ยท่านต้องคิดสองวิธีครับหนึ่งความมั่นคง สองราคา ระหว่างพลังงานเนี่ยความมั่นคงกับพลังงานเราเลือกอะไรครับเราเลือกความมั่นคงคือต้องมีใช้ระหว่างของไม่มีใช้กับของมีใช้เลือกต้องมีใช้ก่อนสองระหว่างราคาแพงถูกนี่เป็นเรื่องที่สอง ทีนี้ท่านจะทำให้ราคาถูกและเป็นเจ้าของพลังงานเนี่ยนะครับได้มีทางเดียวเท่านั้นท่านต้องเป็นเจ้าของ พลังงานนั้นท่านไปซื้อมาก็คือราคาตลาดโลกยังไงก็ลดไม่ได้ครับ มันขึ้นก็คือขึ้นนะครับระหว่างนี้ดังนั้นต้องเป็นเจ้าของผมก็อยากจะเรียนนะครับว่า ไม่ขอพูดในที่นี้นานของที่ยังเหลืออยู่ในประเทศไทยทางฝั่งอันดามันซึ่งเผอิญอยู่ใกล้พม่าเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ มากตอนนี้ส่วนที่อยู่ในอ่าวไทยผมก็อยากจะหินหน่อยๆในฐานะที่เคยอยู่ในอาชีพนี้มาก่อน ผมคิดว่าของที่ยังเหลืออยู่และไม่สามารถนำขึ้นมาได้ก็ไม่อยากจะบอกว่ามันยังมีปัญหาในเรื่องของการ disputed นะครับแล้วว่าเป็นดินแดนของใครแต่ผมอยากจะบอกว่าเรื่องดินแดนคงไม่จบแล้วครับ ท่านเถียงกันเรื่องดินแดนต่อให้พื้นที่น้อยอย่างนี้ผมบอกว่าอีกห้าสิบปีก็ไม่จบ แต่สิ่งที่ต้องจบก็คือว่าและของที่มี มีทรัพยากรที่อยู่ข้างล่างจะนำขึ้นมาใช้อย่างไร เพราะถ้าอีกสามสิบปีเขาเลิกใช้น้ำมันแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้วมันก็อยู่ข้างล่างดังนั้นเป็นโจทย์ที่น่าคิด และผมอยากจะเรียนเลยครับด้วยโครงสร้างของสิ่งที่อยู่ในอ่าวไทยท่านสามารถผลิต ได้ในราคาเพียง โดยประสบการณ์ผมนะครับน่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเหรียญบวกลบต่อหนึ่งบาร์เรลราคาที่เราต้องนำเข้าน้ำมันตอนนี้ แปดสิบห้า เก้าสิบเหรียญ ราคาก๊าซธรรมชาติถ้าเรานำเข้าวันนี้สิบสอง สิบสอง หก เจ็ด สิบสองประมาณเจ็ดสิบห้าเหรียญมันก็เลยบอกว่าถ้าเราสามารถแก้ไขปัญหาสิ่งที่เรามีความเห็นต่างกันในเรื่องดินแดงเราไม่ต้องจบก็ได้ครับคุยกันด้วยสถานชั้นเพื่อนบ้านแล้วพยายามทำเอาข้างล่างขึ้นมาใช้นั่นคือสิ่งที่ท่านจะเป็นเจ้าของด้วยคือความมั่นคงสองได้ราคาด้วยนำไปซึ่ง ยู ที ที่ที่ลดผมคำนวณคร่าวๆครับไฟฟ้าต่ำกว่าสามบาทห้าสิบแน่นอนดังนั้นท่านไม่สามารถจะต่ำได้เรื่องถัดมาท่านจะลดค่าใช้จ่าย คนเดินทางในกรุงเทพทุกวันนี้ พี่น้องบ้านผมนี่ทุกคนใช้รถหมดแล้วครับ บ้านหนึ่งมีสามคนมีรถสี่คัน ทุกคนใช้รถหมดนี้มันไม่คือไม่ใช่สมัยนี้เพราะนั้นเราก็ถึงคิดถึงเรื่อง mass transit ถ้า mass transit เนี่ยถามว่าเป็นอย่างไรผมอยากจะเรียนนะครับมันเป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขานะครับ เป็นไปไม่ได้เลยครับถ้าท่านต้องตั้งสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยต้องต้องเก็บอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยถัวเฉลี่ยอย่างน้อยต้องเก้าสิบบาทขึ้นไป บางสายเนี่ยท่านต้องนั่งร้อยกว่าบาทบางสายต้องนั่งอย่างนั้นมันไม่มีทางที่จะถูกได้แต่สิ่งหนึ่งที่มันซ่อนอยู่ภายใต้โครงสร้างของบ้านเราก็คือโครงสร้างใหญ่ๆเนี่ยรัฐได้ลงทุนไปแล้ว สร้างหนี้แล้วหนี้ สิบสองจุดเก้า สิบสอง ล้านล้านนั้นอยู่ในโครงสร้างของ mass transit ซึ่งเราอยู่แล้วผมอยากจะเรียนว่าผมดูตัวเลขแล้วใกล้หนึ่งล้านล้าน ขณะที่เอกชนลงทุนประมาณ สองสาม แสนล้าน แล้วก็เดินรถอยู่ได้สัมปทาน ดังนั้นถ้าเราคิดว่าหนี้ก็เกิดหนี้แล้วเราพักเอาไว้เพราะยังไงเราก็ต้องชำระเราดึงเอาสามแสนล้านมาจัดการบริหาร ผมเชื่อว่าเราสามารถจะดึงค่าโดยสารลงมาได้อย่างมีสาระสำคัญอันนี้ก็คือวิธีคิดเหมือนกัน ก็จะเป็นโปรเจกต์แต่ถ้าเราอ่านนโยบายแล้วเราเข้าใจว่าจะลดรายลดสาธารณูปโภคเราก็รู้ว่าจะต้องสร้างอะไรบ้างนี่เป็นหนึ่งในตัวอย่างของการคิดนะครับ ก็ต่อมาเรื่องที่สอง เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วท่านก็จะบอกว่าวันนี้ เราเป็น O Production Platform ผมก็อยากจะเรียกว่าถึงแม้ว่าจะเป็น O Production Platform เรามีธุรกิจเก่าซึ่งลงทุนส่วนใหญ่ที่ Eastern Seaboard แถวระยอง ลงทุนไปหลายสิบล้านล้านครับ พวกนั้นยังมีอายุขัยอยู่บ้างอย่างน้อยก็ยี่สิบปีบวกลบก่อนที่จะถูกทดแทนด้วย New Production Platform ดังนั้นผมคิดว่าของเก่าเนี่ยนะครับเราก็คงต้องเอาขึ้นมาปัดฝุ่นดึง S-curve ขึ้นมาแก้ประสิทธิภาพขึ้นมาทำที่ทำได้เพราะยังมีสินค้าที่ยังเป็นต้องการของโลกโดยที่เป็นเงินลงทุนเก่า นะครับทีนี้ผมอยากจะดึงมาตัวที่ทุกคนเป็นห่วง ประเทศไทยดูล้าสมัยตามเขาไม่ทันสำหรับ New Production Platform ผมก็อยากจะเรียนนะครับแล้วก็ลองอ่านให้ฟังว่า จากการที่เราไปเยี่ยมมาประมาณอยู่ เก้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับก็มี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า โครงการมาหาเรา แล้วก็ เงินลงทุนผมเก็บดูแล้วของปีหกเจ็ด หกแปด ที่คาดมาเข้ามาอยู่ต่อแล้วก็ทำท่าว่าจะเซ็นไม่เซ็นแหละอยู่เนี่ยนะครับรอเงื่อนไขบางอย่างอยู่รวมสามปีแล้วใกล้สองล้านล้านบาท นะครับทีนี้เพื่อให้ท่านเห็นนะครับว่ามันเป็นธุรกิจอะไรบ้าง <coughs> อันที่หนึ่งก็คือเซมิคอนดักเตอร์ท่านอาจจะบอกว่ามาเลเซียเขา commit กันไปที่ต้นน้ำ เวียดนาม commit ที่ปลายน้ำของเซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วเราจะอยู่ตรงไหนผมคิดว่าเราจะเริ่มที่กลางแล้ววิ่งขึ้นไปต้นน้ำนะครับผมคิดว่าเรื่องต้นน้ำเนี่ยของเราวันนี้มีเข้ามาและเดี๋ยวผมจะบอกว่าเขาต้องการอะไรแล้วรออะไรอยู่ก่อนที่จะตัดสินใจ แผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเคยเป็นการส่งออกที่ดีที่สุดของเราวันนี้เราจะอัปเกรดขึ้นมานะครับก็น่าจะเป็น พี ซี บี board เนี่ยนะครับก็โดยประมาณหนึ่งแสนล้านนะที่ตอนนี้ commit ใหม่แล้ว นะครับแล้วเราคิดว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้เราน่าจะเป็นที่หนึ่งของอาเซียนได้นะครับติดหนึ่งในห้าของโลกเรื่อง Data Center นะครับ มีเข้ามาแสดงความสนใจจากประเทศสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียอินเดียสิงคโปร์แต่สิ่งที่กำลังตัดสินใจขั้นสุดท้ายเดี๋ยวผมจะบอกว่าเขารออะไรอยู่เพื่อจะตัดสินใจนะครับ ก็จากสหรัฐอเมริกาจีนเพื่อรองรับ digital transformation นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง รถยนต์เพื่อการเปลี่ยนถ่ายวันนี้ก็จะเปลี่ยนถ่ายจากพวกไฮบริดก่อนก่อนที่เขาไป อี วี car นะครับ เพราะนั้นมันจะมีการเปลี่ยนถ่ายพวกนี้อาจจะต้องมีการสูญเสียอยู่อยู่บ้างนะครับผมก็อยากจะบอกว่าตอนนี้โครงการที่เข้ามาตรงนี้ เอฟ ดี ไอ เม็ดเงินยังไม่เข้ามาแต่ว่าจอเมื่อรวมแล้วเนี่ยผมรวมแล้วที่เข้ามาคอมกึ่งๆที่จะเซ็นกันอยู่เนี่ยวงเงินใกล้ๆสามปีรวมไปแล้วสองล้านล้านถัวเฉลี่ยแล้วก็คือปีหนึ่งก็ ก็หกแสน กลับเข้าไปใกล้เคียงกับยุคที่เราได้เยอะๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำงานได้อีกปีหนึ่งแล้วติ่งเงินเหล่านี้เข้ามาแล้วถามว่าเขารออะไรครับเขาก็รอสิ่งที่ท่านผู้มีเกียรติได้เป็นห่วงนะครับ หนึ่งวันนี้เป็นโลกใหม่โลกร้อนเขาต้องการแล้วครับทุกคนต้องการใช้พลังงานและเป็นดิจิทัลคือต้องการไฟฟ้าสีเขียว ดังนั้นจึงที่มาที่ว่าเขาต้องการไฟฟ้าสีเขียวเราจึงมีนโยบายซึ่งพูดถึง direct line ที่จะต้องต่อเข้าสาย เราจะต้องวางสิ่งต่างๆให้เขาทีนี้เพื่อในการในลงทุนเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถจะลงทุนไฟฟ้าสีเขียวใครได้เราอาจจะบอกให้เขาลงทุนเขาเองนะครับเอาซอร์สไปแล้วก็ใช้สายเราก็อาจจะต้องมีการเขียนว่าอนุญาตให้ใช้สายร่วมกันนะครับเหล่านี้เป็นต้นนี้เมื่อทำตัวนี้ท่านจะต้องรู้เลยฮะตัวที่ตามมาแล้วไม่ทำไม่ได้ เพราะในการทำตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการปล่อย carbon footprint นำมาซึ่งคาร์บอนเครดิตนะครับตัวนี้จะเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศแน่นอนเลยนะครับภายในหกปีข้างหน้า นะครับสิ่งที่เราได้ไปสัญญากับประชาคมโลกเราจะต้องทำให้ได้ไม่งั้นขีดความสามารถในการส่งออกสินค้าจะส่งไม่ได้ นะครับเพราะว่าเรื่องสาวนี้อันผมเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้จะได้รับการจัดการก็เป็นพื้นฐานของดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ต้องมี ตลาดทุนก็จะต้องรองรับให้มีการ กำหนดราคาเหล่านี้นะครับไม่กำหนดเหล่านี้ก็อย่างที่เพราะอาจจะมีท่านผู้มีเกียรติหลายคนถามว่าแล้วถ้าจะเก็บคาร์บอนเครดิตจะทำยังไงอยากจะปลูกป่าทำไงท่านมีคำถามเยอะแยะมันจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับถ้ากฎเกณฑ์ไม่ถูกเขียนแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่เกิดนะครับแล้วเราก็จะมีปัญหากับชาวโลกเป็นต้น นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของเรื่อง อาร์ แอนด์ ดี ก็เหมือนกันนะครับ Research เหมือนกันเราจะพูดเลยนะครับประเทศไทยเนี่ย Research ไม่ได้ ผมก็เลยลอง คุยกับทางกพรนะครับเพื่อจะกับการปฏิรูปนะฮะวิธีคิดของระบบราชการถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นสร้าง อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็คงไม่ได้เราก็เลยมานั่งเลยว่าเราสร้างมาใหม่ไหม หาคนที่เข้าใจว่าตลาดนี้โลกต้องการอะไรในเรื่องของ New Technology เมื่อมีตลาดแล้วเราก็มานั่งกำหนดซะว่าจริงๆแล้วเรามีนักวิทยาศาสตร์อยู่ประเทศไทยอยู่ที่ไหนบ้าง ถามจริงๆยังไม่มีใครรู้นะครับอยู่ประจำอยู่ในมหาลัยอยู่ในห้องแลบอยู่ในห้องเอกชน หรือเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศและทำงาน research อยู่ถ้าในประเทศอื่นเขาก็จะเปิดให้มีการลงทะเบียนนะครับให้นักวิทยาศาสตร์ทั้งนี้เข้ามาแสดงเจตนารมณ์เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่จะ research แล้วเข้ามาแต่ละสาขาเมื่อเรารู้แล้วว่าใครคือผู้ที่ research ได้ อะไรคือที่ผู้ที่นั้นถ้าเราจัดโครงสร้างของทางหน่วยราชการ อำนวยความสะดวกให้กลุ่มที่จะทำธุรกิจได้พบกับคนเหล่านี้ อาร์ แอนด์ ดี ก็จะเกิดขึ้นแต่แน่นอนครับภายใต้การใช้เงิน ทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องระบบงบประมาณโดยกว้างๆนะเมื่อเราเห็นสิ่งเหล่านี้เอาเงินที่ไหนมาใช้ ผมอยากจะบอกเลยครับ Fiscal Space หรือว่าเงินคงคลังเนี่ยมันน้อยเหลือเกิน ด้วย นโยบาย วินัยการเงินการคลังทำให้เราจะต้อง เฝ้าตัวเองนะครับไม่ให้หนี้สาธารณะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นต้นสิ่งต่างเหล่านี้ทำให้ข้อจำกัดของการใช้เงินมีมีเยอะดังนั้นสิ่งต่างๆนี้เราก็จะมานั่งดูว่าจะทำอย่างไรให้เกิดการลงทุนในภาคเหล่านี้โดยไม่ใช้เงินของเราให้มากที่สุดนะครับ เพราะนั้นก็ ก็จะเลยว่า คำว่า Digital Wallet เนี่ยผมอยากจะให้ความเข้าใจสมัยครับว่า เมื่อท่านเห็นสิ่งเหล่านี้ท่านจะเห็นว่าสังคมประเทศไทยเนี่ยจะเข้าไปสู่ Digital Economies ก็แปลว่าเราจะต้องทำให้ประชาชนมีความรู้จักและก็มีจิตสำนึกรู้ว่าต่อไปนี้เรากำลังเข้าสู่ สังคมของดิจิทัลเพราะฉะนั้นการที่เราให้เขาได้ใช้สิ่งที่เป็น basic ที่สุด ใช้เงินการการโอนเงินผ่านระบบเหล่านี้น่าจะเป็นการ เรียนรู้และ educate ที่ดีที่สุดสองแต่วันนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วแต่เป็นระหว่างประชาชนกับสถาบันการเงินระหว่างสถาบันกับกับกับหน่วยที่เขาขายของมีการแลกเปลี่ยนบนแพลตฟอร์มอยู่แล้วแต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือนโยบายภาครัฐที่จะเกื้อหนุนช่วยเหลือหรือสนับสนุนประชาชนไม่มีช่องทางนั้นดังนั้นเราจะต้องมีแพลตฟอร์มของตัวเองแพลตฟอร์มทางรัฐดังนั้นนั่นคือวัตถุประสงค์ที่ใหญ่ที่สุดของการไปข้างหน้าให้มี แพลตฟอร์มดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับแต่ทีนี้ในเมื่อแต่ละคนเนี่ยจะมีช่องทางติดต่อกันแล้วก็ควรจะมี wallet เป็นของตัวเองด้วย ทีนี้การที่พูดถึง Open Loop เนี่ยมันก็เป็นการสร้างอะไรครับเมื่อเราเป็นรัฐบาลเราจะสร้างให้ความสม่ำเสมอหรือคือความเสมอภาพและโอกาสของธุรกิจเนี่ยเท่าเทียมกัน ทุกวันนี้ถ้าเผื่อผมบอกว่าผมไม่ใช้นี้ผมใช้เป๋าตังขออนุญาตนะครับที่ใช้เรียกอย่างนี้ก็หมายว่าผมใช้บริการกรุงไทย ถ้าผมไปใช้พร้อมเพย์ก็ใช้บริการคนหนึ่งทำไมเราไม่ไทยให้ Open Loop ให้ทุกคนมีโอกาสมาเชื่อม ไม่ว่าประชาชนจะใช้เป๋าตังจะใช้ พร้อมเพย์หรือใช้อะไรก็สามารถจะเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มที่เชื่อมกันได้แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ไม่ง่ายนัก แต่ทั้งหมดความสำคัญทั้งหมดนะครับก็คือว่าเมื่อมีหนี้เราจะไปใหม่ทุกคนหายใจไม่ค่อยออกไม่ค่อยสะดวก แล้วก็ผมบอกว่าแก้หนี้ก็คือสิ่งที่ทำก็คือว่า ดิจิทัลวอลเล็ตนี่คือการเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนั่นเอง ดังนั้นถ้าการเติมเงินเข้าสู่เศรษฐกิจจะเติมเข้าไปเพื่อให้ไปซื้อของหรือเติมเงินแล้วเพื่อให้ไปซื้อของนะครับไอ้ผลลัพธ์ทางเศรษฐกิจไม่เหมือนกันแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องคำนึงถึงเงินในกระเป๋าคำนึงถึงความพร้อมของระบบคำนึงถึงงบประมาณที่เราได้รับการอนุมัติช้าหรือเร็วต่างๆเหล่านี้เป็นองค์ประกอบของการตัดสินใจว่าเราควรจะไปอย่างไรดังนั้นผมเลยอยากเรียนตอบสมาชิกผู้ทรงเกียรติว่า เราได้คิดแล้วนะครับว่า จะทำให้เร็วที่สุด แล้วก้อนแรกนี้น่าจะเป็น หนึ่งหมื่น บาท ครบนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งบาทครบ แล้วก็ได้ดูรายชื่อแล้วนะวันนี้ได้ประมาณ สิบสี่จุดสอง เศษๆนะครับล้านคนก็คือน่าจะประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าล้าน แล้วก็อยากจะเรียนนะครับว่าเราได้เช็คแล้วนะวันนี้ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วดูผมได้ทบทวนพร้อมกับทีมงานนะครับเราน่าจะสามารถที่จะกดปุ่มเคาะระฆังให้เงินก้อนแรกไหลในวันที่ ยี่สิบห้า โดยประมาณ นะครับผมว่าน่าจะจะดูอยู่นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นี้น่าจะ ยี่สิบห้า ได้นะครับก็อยากจะเรียนให้ทราบก็จะมีคำถามอีกต่อไปอีกว่า และ สิบสี่จุดห้า และที่เหลือลงทะเบียน สามสิบ กว่าจะทำอย่างไรผมก็อยากจะเรียนนะครับที่ผมเรียนเมื่อกู้เรื่อง Digital Wallet เนี่ยจริงๆแล้วเบื้องหลังของ Digital Wallet นั้นคือความสำคัญเรื่อง Digital Platform สำหรับเป็นแพลตฟอร์มของระดับประเทศมันมีเรื่องประโยชน์อื่นๆซ่อนอยู่ด้วยและเป็นสาระสำคัญเราก็คงจะเดินต่อไปแต่การที่จะไปที่เฟสที่สองเราจะจ่ายอย่างไรผมอยากจะเรียนครับนอกเหนือจากพิจารณาเรื่องความพร้อมของเงินพร้อมอะไรเรายังให้ความสำคัญว่าเนื่องจากเรามีงบประมาณที่จำกัด อย่าให้ความสำคัญของการใช้งบประมาณโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงบกลางเนี่ยให้กับการปรับปรุงโครงสร้างที่เป็นจุดอ่อนแอของประเทศก่อน เราให้ความสำคัญเรื่องนี้เพื่อมองการเจริญสู่เศรษฐกิจในระยะปานกลางระยะยาว ตัวนั้นเป็น priority แล้วถ้ามีเงินเหลือที่พอจะได้เราก็จะเจียดเข้ามาสู่ตรงนี้ซึ่งเป็น priority ที่ถัดลงมาเล็กน้อยนะครับผมอยากให้ทั้งหมดเนี่ยทำอยู่ในภาพรวมทั้งหมดถ้าเรามองทั้งหมดภาพนี้เราก็เห็นว่า เราต้องมี flexible หรือมีความยืดหยุ่นของแผนที่จะทำโปรเจกต์นะครับได้ตลอดเวลา สถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาก็ต้องขอเรียนนะครับว่าว่าเราต้องเปลี่ยนไปสำหรับ โปรเจกต์เนี่ยผมอยากจะเรียนว่าในเฟสต่อไปในการทำงานเมื่อเรามี vision แล้วเรามี direction แล้ว เราก็คงต้องเอา vision นั้นไปกำหนดชื่อให้ชัดเจนว่าเรามีโปรเจกต์อะไร เรามีแผนงานอะไรที่สำคัญนะครับแล้ววันนั้นประชาชนและก็ท่านผู้มีเกียรติคงได้รับทราบนะครับก็เป็นจุดที่ท่านจะสามารถมอนิเตอร์แล้วก็ดูผู้ที่รับผิดชอบได้ต่อไปต้องขอประทานโทษนะครับที่ใช้เวลาในการพูดและตอบนานหน่อยนะเพื่อจะได้เห็นภาพรวมกราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับท่านต่อไปขอ เชิญท่านนายก